ล่าเรื่องเล่าชุดนิทานชาวเหนือ วันนี้ขอเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่อง เซี้ยงเมี่ยงค่ำพญา เรื่องราวได้กล่าวไว้ว่า มียายแม่ม่ายคนหนึ่งมีลูกอยู่ด้วยกันสามคน ทีแรกนั้นยายแม่ม่ายคนนี้จะข้ามน้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เกิดข้ามไม่ได้ พอดีมีพญาขี่เรือมาจึงขอข้ามไปกับพญาด้วย แต่พญาก็ไม่ให้ข้ามด้วย พอดีมีพระพายเรือมาอีก ยายก็ขอข้ามไปกับพระ แต่พระก็ไม่ให้ข้ามอีก ทีนี้ก็มีลัวะพายเรือมาอีก ก็ขอข้ามไปกับลัวะอีกครั้ง ลัวะก็ไม่ให้ข้ามอีกนั่นแหละ ยายแกก็เลยผูกเวรเอาไว้ว่า ขอผาธนา หรือว่าภาวนา ถ้าหากว่ามีลูกสามคน จะให้คนหนึ่งไปแกล้งพญา คนหนึ่งไปแกล้งพระ และอีกคนจะให้ไปแกล้งลัวะ กาลต่อมายายแม่ม่ายคนนั้นก็ได้เกิดมาอีกชาติหนึ่ง ได้อยู่กินกับสามีจนมีลูกด้วยกันสามคน ผัวก็ตายทิ้งไป เลยกลายเป็นยายแม่ม่ายเหมือนชาติที่แล้ว ลูกคนหัวปีของยายแม่ม่ายคนนั้น ก็ได้ไปแกล้งพญาดังคำสาปแช่งเมื่อชาติปางก่อน โดยลูกชายคนนี้มีชื่อว่าเซี้ยงเมี่ยง ออกท่องเที่ยวไปวันๆ เจอใครก็โกหกหลอกเขาไปเรื่อย จนคนอื่นๆ เห็นว่า เออ ไอ้หมอนี่สมควรไปอยู่กับพญา มันพูดจาตลกขบขันดี ฝ่ายพญารู้เรื่องเข้าจึงพามันไปอยู่ด้วย พญาบ้านเป็นทัพ เมืองเป็นศึก ต่อมาก็ต้องไปออกรบ พญาจึงได้สั่งเสียกับเซี้ยงเมี่ยงว่า ไอ้เซี้ยงเมี่ยงเหย หื้อมึงจงอยู่เฝ้าบ้านเน่อ เซี้ยงเมี่ยงมันก็อยู่เฝ้าบ้านจริงๆ นั่นแหละ แต่กลับเล่นชู้กับเมียพญาเสียชิบ พอพญากลับมาก็รู้ว่ามันเล่นชู้กับเมีย ก็เลยถามมัน มันก็ว่ามันไม่ได้เล่น เฮาบ่ได้เล่น เฮาบ่ได้ทำจริงๆ พญาก็เลยถามว่า ก็มึงมีหลักฐานอะหยัง เซี้ยงเมี่ยงก็เลยตอบว่า มีสิ ถ้าเฮาได้เสพสู่กับเมียพญา ก็ดูเอานี่เต๊อะ ว่าแล้วก็เอาปลาร้าปลาสร้อยมาพอกหัว ดูสิ กลิ่นสาบเหม็นตลบอบอวลเลย พญาก็เลยเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นชู้กับเมียจริงๆ จึงให้มันไปเลี้ยงม้าแทน เลี้ยงม้าเหรอ น้อย นี่ถ้าบ่มีป๋าร้าป๋าสร้อย เห็นทีเซี้ยงเมี่ยงคงต๋ายแน่ๆ อยู่ต่อมานายเซี้ยงเมี่ยงก็ไปหลอกคนอื่นสารพัดสารเพ จนพญาว่า มันเป๋นยังไง ไอ้หมอนี่ ลองหลอกกูดูสิ พญาก็เลยขี่ม้ามา มันไปอยู่ที่สนามโน้น หลอกคนโน้นที คนนี้ที ใครๆ ก็ว่าเซี้ยงเมี่ยงช่างหลอก พญาก็ขี่ม้ามาหา อ่ะ ไอ้เซี้ยงเมี่ยง มึงช่างหลอกนักเหรอ ไหนลองหลอกกูดูสิ เซี้ยงเมี่ยงก็เลยตอบไปว่า จะไปหลอกได้จาใด ก็พญายังอยู่บนหลังม้าอยู่เลย ถ้าจะหื้อหลอกก็ลงมาใกล้ๆ นี่ จะหลอกหื้อดู พอพญากระโดดลงมาจากหลังม้า เซี้ยงเมี่ยงก็รีบบอกว่า เอ้า หลอกได้แล้ว ก็หลอกหื้อพญาลงมาจากหลังม้านั่นไง พญาก็เลยบอกว่า เออ ตกลง ตกลง หลงคำหลอกจริงๆ นั่นแหละ อยู่ต่อมาอีก ทีนี้ เซี้ยงเมี่ยงก็พยายามหาเรื่องหลอกพญาอยู่เรื่อยๆ จนในที่สุดพญาก็เกลียดมันชนิดเข้ากระดูกดำ มันแกล้งพญาอย่างเหลือร้ายจนพญาจะฆ่ามันโดยการเอายาพิษใส่น้ำให้ไอ้เซี้ยงเมี่ยงกิน ฝ่ายเซี้ยงเมี่ยงมันก็กินจริงๆ นั่นแหละ เพราะว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในน้ำนั้นมีพิษ แต่ก่อนที่มันจะตายมันก็ได้บอกกับเมียมันว่า นี่ ถ้าเฮาต๋ายไป หื้อสูเอาเฮาใส่เปลไกวไป แล้วก็เอาหนังสือวางส่องหน้าเฮาหื้อเฮาอ่านเน่อ หลังจากที่เซี้ยงเมี่ยงตายไปแล้ว เมียก็ทำตามคำสั่งเสียนั้น เอาร่างของเซี้ยงเมี่ยงใส่อูกไกว ฝ่ายพญาก็แอบย่องมาดู ก็ตกใจใหญ่แล้วว่า ฮะ ไอ้เซี้ยงเมี่ยงมันกิ๋นยาแล้วบ่ต๋ายหรือนี่ หรือว่ายานี้บ่มีพิษ พญาก็เลยกลับมาที่บ้านมาชิมยาดู ในที่สุดก็ตายตามเซี้ยงเมี่ยงไปอีกคน เรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แลเฮย